ดารานักแสดงการได้โลดแล่นอยู่บนจอคงเป็นฝันของใครหลายๆคน แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าดารานักแสดงเหล่านั้นถูกอิจฉาถึงขนาดจะฆ่าให้ตาย แถมคนที่อิจฉาคือพ่อแท้ๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วย แล้วผม Takon จะเอาเรื่องน่ารู้สนุกๆที่ไม่ค่อยมีสาระกับชีวิตมาเล่าให้ฟัง จูดิธ เอวา บาซี เป็นนักแสดงเด็กมากความสามารถอนาคตไกล เธอเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เมืองแห่งภาพยนตร์ฮอลลีวูด โดยเธอเติบโตขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูของคุณพ่อโจเซฟและคุณแม่มาเรีย ที่เป็นผู้อพยพจากฮังการี ตอนที่คุณแม่มาเรียมาถึงลอสแองเจลิส คุณแม่มาเรียตื่นเต้นที่ฮอลลีวูดอยู่ใกล้บ้านเธอครับ เธอเลยตั้งใจไปเดินเลียบๆเคียงๆ เพื่อจะมีแมวมามอง แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีสุนัขสักตัวมามองอะนะ แต่คุณแม่มาเรียก็ไม่เลิกล้มความตั้งใจครับ เมื่อเธอคลอดจูดิธ เธอก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำให้ลูกสาวได้ก้าวเท้าเข้าสู่อาชีพนักแสดง โดยคุณแม่มาเรียสอนจูดิธเกี่ยวกับท่าทาง วิธีการพูด ให้ดูน่ารักน่าเอ็นดู แม้จะมีคนบอกคุณแม่มาเรียว่าจูดิธมีโอกาสแค่หนึ่งในหมื่นที่จะประสบความสำเร็จ แต่คุณแม่มาเรียก็ไม่เคยยอมแพ้ น้องจูดิธเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักครับ มีบุคลิกที่สดใสตั้งแต่เด็ก ประกอบกับที่เธอเป็นคนที่ชอบการแสดงออกเป็นอย่างมากอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นเพราะคุณแม่สอนมาดีนะครับ สุดท้ายรองเท้าของจูดิธก็ได้ไปโดนตาแมวตัวหนึ่งเข้า และด้วยเหตุผลนั้นเองจูดิธจึงได้เริ่มต้นเส้นทางสู่วงการบันเทิง โดยที่คุณแม่เป็นผู้สนับสนุน ในวัยเพียงห้าขวบ จูดิธได้รับโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Fatal Vision จริงๆเนี่ยผู้กำกับต้องการเด็กที่อายุน้อยกว่านี้ครับ แต่จูดิธเธอตัวเล็กกว่าเด็กปกติทั่วไป เลยได้รับเลือกก็เด็กตัวเล็กที่พูดรู้เรื่อง มัน control ง่ายกว่าเอาเด็กที่อายุน้อยกว่าจริงๆมาเล่น และหลังจากที่ทุกคนได้เห็นหน้าตาอันน่ารักสดใสของเธอ จูดิธก็เริ่มมีผลงานต่างๆทยอยเข้ามามากมาย คือ ห้า ปีน้องแกเล่นหนัง ยี่สิบ กว่าเรื่องครับ ยี่สิบ กว่าเรื่องแค่ ห้า ปี แถมโฆษณาก็ปาไป เจ็ดสิบห้า ชิ้น โดยภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับเธอมากที่สุดก็คือหนังฉลามภาคต่ออย่างจอ หนังต้นแบบโคตรไอ้หลามเลย ที่น้องแกเล่นเนี่ยภาคสี่นะครับ เรียกได้ว่าจูดิธเป็นนักแสดงเด็กดาวรุ่งในฮอลลีวูดที่มีอนาคตมากเลยทีเดียว ความสำเร็จของจูดิธช่วยให้ครอบครัวของเธอเจริญรุ่งเรืองแบบรุ่งสุดๆ เธอทำเงินได้ประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปีครับ ในสมัยนั้นน่ะนะ แต่ถ้าเทียบเป็นเงินสมัยนี้ก็ประมาณ สองแสน ดอล ตีเป็นเงินไทยแบบตัวเลขกลมๆก็ไม่ต่ำกว่าปีละ หกล้านกว่าบาท แค่หกล้านกว่าบาทเอง ส่วนแอด หกพัน ถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เพราะรายได้ที่เข้ามาเยอะ พ่อแม่ของจูดิธก็เลยสามารถซื้อบ้านขนาด สาม ห้องนอนในเขตพื้นที่ที่เรียกว่าแพงหูฉี่ได้ พูดง่ายๆเลยก็คือไปซื้อบ้านที่คนรวยเขาอยู่กัน ในที่สุดความฝันของคุณแม่มาเรียก็เป็นจริงครับ และคนที่ทำให้เป็นจริงก็คือลูกสาวสุดน่ารักของเธอ และดูเหมือนจูดิธเองก็ถูกกำหนดให้ประสบความสำเร็จไปเกือบทุกเรื่องนะครับ แต่น้องจูดิธก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะ น้องจูดิธเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตครับจำที่แอดบอกตอนแรกได้ไหมครับ ว่าน้องเป็นคนตัวเล็กมาก ขนาดอายุสิบขวบน้องก็ยังตัวเล็กมากๆอยู่ จนคุณแม่มีความเป็นห่วงมาก คุณแม่มาเรียเลยพาน้องไปหาหมอ เพื่อฉีดฮอร์โมนให้น้องโตไวขึ้นกว่านี้ คุณแม่เนี่ยดูจะเป็นแม่ที่ดีมากนะครับ คือลูกเนี่ยมีจุดขายตรงตัวเล็กน่ารัก แต่คุณแม่ก็ไม่ยอมให้จุดขายนั้น มาทำให้น้องหยุดเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณแม่ ก็ดูจะดีไปหมดนะครับ แต่ไม่ใช่กับคนที่เป็นพ่อ สำหรับครอบครัวนี้คำว่าพ่อคือปีศาจจากฝันร้าย โดยเฉพาะน้องจูดิธ ตลอดเวลาที่คุณแม่มาเรียพาจูดิธออกไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกรายการวาไรตี้ เกมโชว์ ทีวีโชว์ โฆษณาต่างๆ ผู้คนมากมายนอกบ้านมีแต่คนรักใครน้องจูดิธครับ แต่ที่บ้านนั้นเธอกลับเป็นที่ระบายอารมณ์ความเครียด และสนามอารมณ์ของโจเซฟผู้เป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นการตำหนิอย่างรุนแรง ไปจนถึงการทุบตีทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ มีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนมาเล่าวีรกรรมของคุณพ่อเฮงซวยคนนี้ให้ฟังหลายเรื่องครับ เช่น มีคนเห็นน้องจูดิธกำลังเล่นว่าวอยู่หน้าบ้านอย่างสนุกสนานครับ แต่ไม่นานคุณพ่อโจเซฟเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ มาด่าน้องจูดิธอย่างรุนแรง ฉีกว่าวออกเป็นชิ้นๆ แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไป ปล่อยให้น้องจูดิธนั่งจมน้ำตาอยู่คนเดียว บางวันผีเข้าผีออก ก็เดินมาด่าน้องจูดิธซะเฉยๆว่าเป็นเด็กเหลือขอ ไม่รู้ว่าคุณลูกหรือคุณพ่อกันแน่ที่เหลือขอ มีเรื่องเล่ากันว่าในขณะที่น้องจูดิธกำลังจะบินไปถ่ายหนังที่บาฮามัส ก็หนังเรื่องจอนั่นแหละครับ ตาลุงแก่โจเซฟก็เดินถือมีดมาขู่น้อง ว่าถ้าหากว่าน้องจูดิธไม่กลับมา เขาจะเชือดคอน้องจูดิธ ตอนอยู่โรงเรียนน้องจูดิธก็บอกเพื่อนๆว่าเธอไม่อยากกลับบ้าน เพราะกลัว น้องมักจะบอกเพื่อนๆว่าพ่อของเธอเมาทุกวัน และน้องกลัวว่าเขาจะฆ่าแม่ของเธอ ยิ่งนานวันเข้าน้องจูดิธก็โดนคุณพ่อโจเซฟทำร้ายร่างกายหนักขึ้นเรื่อยๆ จนคุณแม่มาเรียทนไม่ไหว ถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจ แต่พอตำรวจมา แทนที่จะจับกุมโจเซฟ กลับเอาแต่พยายามไกล่เกลี่ย เพื่อให้ทั้งคู่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ปรับความเข้าใจกัน แต่ก็เข้าใจนะ ตำรวจเขาก็หวังดี สำหรับสาเหตุที่ว่าทำไมโจเซฟถึงต้องลงมือทำร้ายภรรยากับลูกขนาดนั้น ก็เพราะว่าโจเซฟอิจฉาครับ อิจฉาลูกในไส้แท้ๆที่อายุเพียงสิบขวบเท่านั้น เด็กสิบขวบที่หาเงินได้มากกว่าตัวเอง แถมยังกลายเป็นเสาหลักของบ้าน ในขณะที่ตัวโจเซฟวันๆเอาแต่กินเหล้าไม่ทำงาน ทำให้จิตใจของโจเซฟเต็มไปด้วยความอิจฉา และน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองเป็นพ่อแท้ๆ แต่กลับสู้อะไรลูกสาวไม่ได้เลย จนสุดท้ายความอิจฉา ความน้อยเนื้อต่ำใจ แปลเปลี่ยนกลายเป็นความรุนแรงในครอบครัว นี่ต้องสงสารมึงไหมเนี่ย การทำร้ายร่างกายและจิตใจน้องจูดิธสั่งสมมาตั้งแต่น้องยังเด็กๆครับ ส่งผลกระทบต่อจิตใจของน้องจูดิธ น้องเต็มไปด้วยความเครียดจนน้องทำร้ายตัวเอง น้องจูดิธเริ่มมีอาการโรคดึงผม น้องเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว โดยหลายครั้งเมื่อน้องจูดิธถูกทำร้าย เธอจะระบายความเครียดและความเจ็บปวด โดยการนั่งถอนขนตาตัวเอง ครับ ถอนขนตาตัวเองนี่แหละ และบางทีก็ลามไปจนถึงการถอนหนวดของแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ไม่ก็นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาซะอย่างนั้น คุณแม่มาเรียเห็นลูกเป็นอย่างนั้นบ่อยๆเข้า เธอก็ทนไม่ไหวครับ คุณแม่มาเรียพาน้องเนี่ยไปพบจิตแพทย์เด็ก แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ และนั่นคือฟางเส้นสุดท้าย คุณแม่มาเรียคิดได้ว่าควรจะทำยังไง เธอกับลูกไม่สามารถใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ทำให้ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ตอนที่จูดิธอายุได้สิบขวบ คุณแม่มาเรียตัดสินใจฟ้องหย่าโจเซฟผู้เป็นสามี และแน่นอนครับ เธอจะไม่ไปจากบ้านที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของลูกของเธอเอง โจเซฟต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายออกไปจากชีวิตของพวกเธอ คุณแม่มาเรียต้องการให้ทั้งเธอและจูดิธลูกสาวออกจากขุมนรกนี้ โดยการขับไล่ปีศาจในคราบคุณพ่อออกจากบ้านไปซะ แต่เมื่อโจเซฟรู้เรื่องการฟ้องหย่า โจเซฟก็โกรธอย่างสุดขีด โจเซฟรับไม่ได้และไม่ยอมที่จะให้ใครลุกขึ้นมาสู้กับเขาทั้งนั้น และแล้ววันที่น่าเศร้าก็มาถึง เวลาประมาณ แปดนาฬิกาของเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งเก้าแปดแปด ปีศาจร้ายได้ถอดหน้ากากคุณพ่อออก เขาได้ถือปืนเดินขึ้นไปที่ห้องนอนของน้องจูดิธ ก่อนที่จะจ่อยิงเข้าที่ศีรษะ จนเธอเสียชีวิตบนที่นอนในห้องนอนของเธอ หลังจากนั้นเสียงปืนนัดที่สองก็ดังขึ้น ศพที่สองคือคุณแม่มาเรียที่พยายามเข้ามาช่วยลูกสาวตัวน้อย เมื่อไม่เหลืออะไร โจเซฟก็ได้ลั่นกระสุนนัดสุดท้าย เพื่อปลิดชีวิตของตัวเองไปอีกคน เมื่อข่าวการตายของน้องจูดิธถูกรายงานออกไป ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ถูกสื่อหยิบไปประโคมในแง่มุมต่างๆ ทุกคนได้รู้ความจริงที่อยู่เบื้องหลังว่าเกิดอะไรขึ้น กับหนูน้อยตัวเล็กที่ทุกๆคนรัก ได้รู้ว่าเธอต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานมากแค่ไหน และเสียดายที่ชีวิตของหนูน้อยจูดิธจบลงอย่างน่าเศร้า แม้ว่าน้องจูดิธจะเสียชีวิตในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด แต่เธอก็ยังมีผลงานอีกหลายชิ้นที่ยังไม่ได้ออกสู่สายตาผู้คนที่เธอรักครับ มีภาพยนตร์แอนิเมชันสองเรื่องที่ออกฉายหลังจากที่จูดิธเสียชีวิต เรื่องแรก The Land Before Time น้องจูดิธได้พากย์เสียงเป็นดักกี้ไดโนเสาร์ผู้ร่าเริง และเรื่องที่สอง All Dog Go to Heaven เธอให้เสียงเป็นแอน เด็กกำพร้าที่สามารถพูดคุยกับสัตว์ได้ และในภาพยนตร์เรื่องนี้จบด้วยเพลง Love Survival เพื่ออุทิศให้กับการจากไปของหนูน้อยแสนน่ารัก จูดิธ เอวา บาซี และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครอยากให้แอดเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะ หากแอดสามารถหาข้อมูลได้จะเอามาเล่าให้ฟัง หรือถ้าอยากฟังเรื่องอื่นของช่อง แอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับวันนี้จอรีไปแล้ว สวัสดีครับ